สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพับเหรียญโปรยทานกันอีกเช่นเคยค่ะ ค่ะก็ขอตั้งชื่อว่าเหรียญโปรยทานดอกพริ้งพราวนะคะ ค่ะเราก็เตรียมตัดริบบิ้นนะคะ ขึ้นมาทั้งหมดสี่เส้นค่ะ ความยาวที่ใช้อยู่ที่ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตรนะคะ ตัดให้ปลายริบบิ้นทั้งสองฝั่งเป็นปลายแหลมแบบนี้เลยค่ะ ริบบิ้นที่ใช้วันนี้นะคะ จะเป็นริบบิ้นตาระฆังเบอร์สองนะคะริบบิ้นตัวนี้จะค่อนข้างพับง่ายนะคะ เหมาะกับมือใหม่เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็จับริบบิ้นทั้งหมดนะคะ ให้ปลายริบบิ้นเสมอกัน แล้วเราก็พับครึ่งกดๆบีบๆให้เป็นรอยพับแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็แยกออกมาสองเส้นแบบนี้ ให้ฝั่งซ้ายมือเป็นเส้นที่หนึ่ง ขวามือเป็นเส้นที่สองนะคะ นำเส้นที่สองไปคล้องเส้นที่หนึ่งแบบนี้ แล้วก็ตามด้วยเส้นที่สามมาคล้องเส้นที่สองแบบนี้นะคะ อ่าแล้วก็เส้นสุดท้ายค่ะ เอาตรงที่เราพับเนี่ยนะคะ พับกึ่งกลางเนี่ย สอดเข้าในรูอ่ารูเส้นที่หนึ่งค่ะแบบนี้ จากนั้นเราก็ เนี่ยกางออกแบบนี้ค่ะ แล้วก็ไปล้วงเอาเส้นที่สามเข้ามาแบบนี้ อ่าทั้งหมดตอนนี้ก็จะคล้องกันอยู่นะคะ แล้วเราก็ดึงให้ล็อกกันเลยค่ะ อ่าจากนั้นเราก็ใส่เหรียญ แล้วก็พับปิดเหรียญนะคะ นี่นะคะ อันนี้มีสองเส้นแบบนี้เนาะ เราก็พับปิดเหรียญโดยใช้หนึ่งเส้นทับมาแบบนี้ อ่า อีกเส้นก็ทับมาแบบนี้ ทำวนไปให้ครบทั้งสี่มุมนะคะ พับทับไปให้ครบทั้งสี่มุมค่ะ มุมสุดท้ายเราก็จะสอดเก็บสอดล็อกนะคะ โดยสอดเข้ารูตรงกลางตรงนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็ดึงดึงบีบๆให้แน่นนะคะ ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ จากนั้นเราก็กลับด้านมาอีกฝั่งนึงค่ะ แล้วก็มาสอดล็อกอีกรอบนะคะ โดยนำริบบิ้นฝั่งขวามือนะนะคะ นี้เดี๋ยวเราจะเริ่มพับจากเส้นทางด้านล่างก่อนนะคะ คือเส้นนี้ จับริบบิ้นบิดไปทางด้านซ้ายมือแบบนี้นะคะ บิดกลับหลังไปทางด้านซ้ายมือแบบนี้ แล้วก็ใช้นิ้วชี้นิ้วกลางฝั่งฝั่งซ้ายหนีบไว้นะคะ จากนั้นเราก็ดึงปลายริบบิ้นตวัดมาทางด้านหน้าแบบนี้ แล้วก็บิดเข้าไปด้านในแบบนี้ ไม่ทันเอาใหม่นะคะ ดึงมาด้านหน้าแบบนี้ แล้วก็บิดเข้าข้างในแบบนี้ นะคะ จากนั้นเนี่ยค่ะ สอดเข้ารูด้านข้างตรงนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึง ค่อยๆจัดให้เข้าที่นะคะ ก็จะได้เป็นกลีบแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ได้แล้วหนึ่งมุมนะคะ แบบนี้ อ่ะ แล้วก็หมุนไปมุมที่สองนะคะ เส้นด้านบนเราปล่อยผ่านก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาพับขั้นตอนต่อไปเนาะ อ่ะ เหมือนเดิมค่ะ เส้นที่อยู่ด้านล่างนะ บิดกลับหลังไปทางด้านซ้ายมือแบบนี้นะคะ แล้วก็หนีบไว้แบบนี้ จากนั้นตวัดมาด้านหน้าแบบนี้ นะคะ เส้นที่อยู่ด้านบนสุดเนาะ นะคะ จะมีเนี่ยเรามาเทียบกันนะคะ มีเส้นสั้นกับเส้นยาวเนาะ เราก็พับเส้นสั้นที่อยู่ด้านบนนี้นะคะ พับเส้นซ้ายมือนะคะ ขวามือเราก็ดึงลงมาด้านล่างแบบนี้ แล้วเส้นซ้ายมือเราก็ดึงมาทางด้านขวาแบบนี้นะคะ แล้วเนี่ยค่ะ บิดขึ้นไปด้านบนแบบนี้ แล้วก็อ้อมม้วนมาแบบนี้นะคะ ให้ได้รูปทรงแบบนี้นะ ฟืบเนี่ยค่ะ ม้วนอ้อมมาแบบนี้ อ่า มาได้แบบนี้แล้วนะคะ นิ้วชี้ซ้ายประคองไว้ มาทางด้านขวาต่อนะคะ บิดเข้าด้านใน แล้วก็ม้วนแบบนี้นะคะ อ่า ให้ได้แบบนี้นะ มาได้แบบนี้แล้วเราก็จะนำปลายริบบิ้นสอดเข้ารูตรงกลางนะคะ สอดเข้าตรงนี้ ให้ปลายริบบิ้นโผล่ออกทางด้านหลังด้านล่างสุดตรงนี้เลยค่ะ นี่นะคะ มันจะมีกลีบด้านข้างตรงนี้เนาะตอนเราสอดออกนะคะ ให้เราดันขึ้นไปแบบนี้ เพื่อไม่ให้ริบบิ้นที่จะโผล่เนี่ยนะคะ ไปติดตรงกลีบด้านข้างนะคะ เพื่อให้มันออกทางด้านหลังสุดเลย อ่ะ นี่นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึง แล้วก็ค่อยๆจัดไปให้กลีบริบบิ้นเข้าที่นะคะ นี่ค่ะ จะได้รูปทรงแบบนี้ อ่าได้แล้วหนึ่งมุมนะคะ หมุนมามุมที่สองค่ะ ริบบิ้นอยู่แบบนี้ ฝั่งขวาดึงลงมา แล้วก็พับเส้นฝั่งซ้ายนะคะ เนี่ยค่ะ จับหมุนอ้อมม้วนให้เป็นแบบนี้ แล้วก็นิ้วชี้นะคะ นิ้วชี้ซ้ายประคองไว้ แล้วก็เนี่ยค่ะ บิดม้วนหมุนแบบนี้ จากนั้นก็สอดเข้ารูตรงกลางตรงนี้นะคะ ให้ปลายริบบิ้นโผล่ออกทางด้านหลังสุดเลย เนี่ยค่ะ ดันกลีบด้านข้างขึ้น เพื่อให้ปลายริบบิ้นโผล่ออกนะคะ จากนั้นเราก็ดึงดึงจัดจัดให้เข้าที่เข้ามุมนะคะ ค่อยๆดึงค่อยๆจัดให้สวยงามค่ะ อ่า ได้แล้วสองมุมนะคะ อีกสองมุมพับเหมือนเดิมค่ะ พับให้ครบสี่มุม นี่นะคะ เส้นที่อยู่ด้านข้างยาวๆเนี้ยนะคะ ค่ะ จับริบบิ้น บิดไปด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็นะคะ ค่อยๆอ้อม อ้อมมา หมุนมา แบบนี้ นะคะ จุดเริ่มต้นกลีบที่หนึ่งมาจบที่กลีบที่สองนะคะ ก็คือบิดไปด้านหลังแบบนี้ แล้วก็ม้วน ม้วนให้ได้รูปทรงแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็เนี่ยค่ะ สอดปลายริบบิ้นเข้าตรงเนี้ย ตรงกลางเนี้ยนะคะ รูเดียวกับที่เราสอดขั้นตอนเมื่อกี้เลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆสอดไป ปลายริบบิ้นนี่ค่ะ โผล่ออกด้านล่างด้านหลังสุดเลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ ค่อยๆดึงแล้วก็ค่อยๆจัดริบบิ้นให้เข้าที่นะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นกลีบแบบนี้ อ่าได้แล้วหนึ่งมุมหมุนมามุมที่สองนะคะ บิดพับไปด้านหลัง แล้วก็อ้อมมาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ มาจบที่กลีบนี้ อันนี้เริ่มกลีบที่หนึ่ง แล้วก็มาจบที่กลีบที่สองนะคะ บิดริบบิ้นไปด้านหลัง แล้วก็ม้วนคืนกลับมาด้านหน้าแบบนี้ อ่า ได้แบบนี้แล้วเราก็สอดเข้ารูตรงกลางตรงนี้เลยค่ะ ค่อยๆสอดนะคะ ปลายริบบิ้นก็จะโผล่ออกทางด้านหลังสุดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ จะอยู่ด้านล่างด้านหลังสุดตรงนี้เลย เราก็ค่อยๆดึง แล้วก็ค่อยๆจัดริบบิ้นให้เข้าที่เข้ามุมนะคะ นี่ค่ะ เมื่อเข้ามุมตามต้องการแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อ่ะ อีกสองมุมที่เหลือพับเหมือนเดิมเลยค่ะ เราก็จะพับให้ครบทั้งสี่มุมนะคะ ตกแต่งตรงกลางตรงนี้นะคะ ใครจะประดับก็ได้หรือจะไม่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเนาะ อันนี้นะก็จะใส่เป็นลูกปัดแบบนี้นะคะ อ่า หรือจะเป็นพวกเรซินดอกไม้สวยงามมานำมาประดับตกแต่งได้นะคะ อันนี้ก็ตามชอบเลยนะคะ ตามอุปกรณ์ที่เรามีเลยนะคะ อ่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานดอกพริ้งพราวนะคะ ได้ออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะ อ่า ถ้าใครทำไม่ทันนะคะ หรือว่ายังไม่เข้าใจขั้นตอนไหน ก็กดหยุดกดย้อนกลับดูได้นะคะ หรือใครจะแนะนำคอมเมนต์สอบถามอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอเลยนะคะ อ่า นี่นะคะ มีหลากหลายสีนะคะ อ่า ตอนนี้ริบบิ้นก็มีหลากหลายรูปแบบเช่นกันนะคะ เราทำลายนี้แต่เราใช้ริบบิ้นแบบอื่นนะคะ ก็ทำให้ลายดูแตกต่างออกไปนะคะ ดูชิ้นงานเราก็จะดูต่างกันออกไปนะคะ ก็ลองไปหาซื้อมาพับมาทำดูนะคะ อ่า ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นาด้วยนะคะ นาก็จะลงคลิปวิดีโอใหม่ๆให้ชมกันเรื่อยๆเลยค่ะ อ่า สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่รับชมด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ